จากคลิปเมื่อกี้นะครับผมสมมติว่าถ้าเกิดว่าเรามาถึงตรง Impact แล้วครับผมตรงนี้เป็น Impact ที่เขาจัดคอนเสิร์ตนะครับThunderdome แล้วเราไม่เลี้ยวซ้ายเราตรงไป ก็ได้เหมือนกันนะครับผม สมมุติมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมครับผมแล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆเลยครับ ขับตรงมาเรื่อยๆเลยมองไกลๆเนี่ยครับผมตรงเนี้ยเป็นตึก C3 C3 นะครับแล้วมาถัดมาก็เป็นตึก C4 แล้วก็ตึก C5 ถัดมาทางนี้นะครับผมจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ประมาณ ไม่น่าจะถึง500เมตรนะครับผมก็ตรงมาเลยครับ ตรงมาอย่างเดียวเลยครับผม ตรงมาจนถึงไฟแดงนะครับผม สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับผมมีรูปปืนใหญ่อยู่ตรงนี้ก็ตรงมาอย่างเดียวครับ ไม่ต้องเลี้ยวไหนนะครับผมเจอไฟแดง เจอไฟแดง เจอไฟแดงก็ตรงไปอย่างเดียวนะครับผม เจอไฟแดงจริงๆเราจะเลี้ยวซ้ายก็ได้เลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวขวาเหมือนคลิป เหมือนคลิปแรกอะครับผมแต่เราตรงมานะครับ เอาเปลี่ยนเลนเลย แป๊บนึงขอไปอยู่เลนนู้นก่อน ตรงมาเลยนะครับผม ตรงมาอันเนี้ยตึก C3 ตึก C3 นะครับอันนี้ C2 C7 มันจะมีหลายตึก แท็กซี่เขาจะรู้ว่าคอนโดเมืองทองอยู่ตรงไหนแต่พอเข้ามาแล้วมันจะมีหลายตึกทีเนี้ย ลูกค้าดูแผนที่ที่ผมส่งให้ด้วยว่าตึกไหนมันอยู่ตึกไหน นะครับผม <coughs> ก็ค่อยบอกเขาจริงๆลงตรงนี้ก็ได้ถ้ามาแท็กซี่ลงตรงนี้ก็ได้แล้วก็ค่อยเดินมาตึก C5 นะครับ C3 C4 แล้วก็ C5 เดินมาอีก2ตึกก็ถึงแล้วครับผม ทางนี้มันให้เข้าหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้มันเดี๋ยวเรามาทางนี้ มาได้ลูกค้าก็เดินมาทางนี้ครับผมเดินมาอีก มี C3 ก็เดินมาทางนี้ครับ มันไม่ให้เดินจริงๆด้วย ทำไมไปไม่ได้ ไปได้นะครับ ก็เดินมาทางนี้ครับผม C4 เนี่ยครับ C5 ถึงแล้ว ทางเข้าก็อยู่ตรงนี้เลยครับ ทางเข้าอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองดูรอบๆตึกว่ามีอะไรบ้าง เอาทำไมไม่ไป แค่นี้ก่อนก็ได้ <laughs> มันไม่ไป ตรงนี้เป็นตลาดนะครับตรงนี้ตลาด เป็นตลาด นะครับ เดี๋ยวมาดูอีก แล้วถ้าจากตึก C5 จะไป Impact Hall หรือ Challenger ก็เดินมาทางนี้ครับ มาทางนี้ มาทางนี้ผ่านตลาดเดินผ่านตลาดครับ ผ่าน Outlet Adidas เนี่ยมันเดินทะลุตรงนี้มันเป็นตลาดเราสามารถเดินทะลุไปทางนู้นได้ครับ เดี๋ยวจะพามาดู มาก็เดินมาจนถึงตรงนี้นะครับสามแยกตรงนี้ ก็เดินมา เนี่ยเดินอ้อมมาตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้ครับจะเป็น Impact Hall Hall 1จนถึง Hall 9จะอยู่ตรงนี้ครับ Hall 1จนถึง Hall 9ตรงนี้จะเป็นที่รอรถ ของทาง Impact อะครับผมรถคันยาวๆครับจะบริการฟรีวนรอบตรงนี้เลย แล้วก็ เขาจะวนมาตรงนี้ด้วยวนไปหน้าตึก C5 ด้วยนะครับ ตรงตลาดจะวนไปตรงนั้นครับ แต่ตรงนี้มันจะวนตรงนี้20 นาทีคันหนึ่งครับ ถ้าเราไม่อยากเดินอีกแล้วก็ รอรถตรงนี้แล้วก็ ค่อยนั่งรถนะครับผมแล้วก็มันจะวนไป Challenger วนไป Thunderdome ครับ วนรอบๆ Impact อะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆนะครับตรงนี้เป็น Impact Hall Hall 1ถึง Hall 9เนี่ยเป็นรถแบบนี้ครับ รถแบบนี้รถบริการฟรีวนรอบ Impact เลยครับ ด้านขวามือก็จะเป็นลานจอดรถนะครับผม เนี่ยถ้าเราอยู่จุดนี้เรามองไปเราก็เห็นตึกแล้วครับ เนี่ยก็เห็นตึกแล้วครับมีตึกเยอะแยะแต่ตึกที่ใกล้ที่สุดอะครับผมที่ก็เป็นตึก C5 กับ T9 C3 โซน C ครับแถวตลาด อันนี้จะพาวนดูนะครับผมว่า มันมีอะไรบ้าง โอเคสนามฟุตบอลอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นสนามฟุตบอล เอาหรือว่าตรงนี้ แถวๆนี้แหละครับผมเพราะว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับ ตอนนี้มันทำเสร็จหมดแล้วสนามฟุตบอลอยู่ตรงนี้ครับ จากตรงตึก C5 มาสนามฟุตบอลประมาณ1 กิโลครับผม ตรงนี้เป็นสนามฟุตบอล เดี๋ยวย้อนกลับไปก่อนรถบริการของ Impact อะครับผมเขาจะวนตรงนี้นะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆเขาจะวนตรงนี้ วนตรงนี้ ครับ อันนี้จะเป็นโรงแรมโนโวเทล โรงแรมโนโวเทลนะครับ ตรงนี้เป็น Challenger ตรงนี้ Impact Hall อันนี้ด้านหน้าแต่เราเข้าด้านหลังก็ได้ครับถ้าจะมางาน Challenger ก็จะอยู่หอนี้นะครับผม วนมาแล้วครับเดี๋ยวจะพาไปทะลุถนนเส้นที่เรามาตั้งแต่แรกอะครับ ก็มาถึงตรงนี้ละที่เมื่อกี้นะครับ โอเค จบครับสวัสดี